เปิดราคากันที่ต้นคลิปกันเลยละกันนะคะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมขาราคาอยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ 179,000 บาท ราคานี้ราคาเดียวบอกเลยว่าคุณผู้ชมคะลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยจ้าค่างวดผ่อนสบายกระเป๋าเพียงแค่เริ่มต้นที่ 3,000 บาทเท่านั้นบอกเลยว่า สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีเช่นเคยค่ะ คลิปนี้น้องอ้อนมีรถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูมาฝากคุณผู้ชมค่ะได้รถเก๋งคันเล็กที่ผ่อนสบายสบายกระเป๋านะคะ ที่สำคัญสมรรถนะดีสุดๆ ภายในนี่สวยกริบรับรองเลยว่าด้านในสวยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมค่ะ MAZDA 2 1.5 SPORTS GROOVE นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2011 ค่ะ คันนี้ได้รถสีขาวยอดนิยมสวยๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุณผู้ชมขาคันเล็ก ขับง่ายคล่องแคล่วนะคะ ขับสะดวกสบายภายในเมืองนะคะ อย่างที่บอกคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรุ่นที่หายากในตลาดนะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาปกติเราจะเจอแต่ว่าเป็นรถเก๋งที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่คันนี้ได้เกียร์ธรรมดาและที่สำคัญโปรโมชั่นวันนี้สุดพิเศษมากจริงๆ คุณผู้ชมขาราคาดีมากเปิดราคากันที่ต้นคลิปกันเลยละกันนะคะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมขาราคาอยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ 179,000 บาท ราคานี้ราคาเดียวบอกเลยว่าคุณผู้ชมคะลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยจ้าค่างวดผ่อนสบายกระเป๋าเพียงแค่เริ่มต้นที่ 3,000 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าได้รถเก๋งนะคะแอร์เย็นๆนะคะ ที่ผ่อนถูกเท่ามอเตอร์ไซค์เลยคุณผู้ชมคะไม่พูดมากเลยน้องอ้อนพามาดูรอบคันกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของเขานะคะคันนี้เป็น MAZDA 2 นะคะด้านหน้าให้ดีไซน์ออกมาด้วยสวยสปอร์ตแน่นอนแหละว่าถ้าเป็นตัว MAZDA นะคะเราจะเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยมีความสวยสปอร์ตนะดีไซน์และเอกลักษณ์ของเขาแน่นอนว่าไม่เป็นสองรองใครเป็นรถสัญชาติยุโรปนะคะที่สมรรถนะดีนะคะค่ายหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ไฟหน้ามาแบบฮาโลเจนสวยๆแล้วเรียบร้อยนะคะแม็กสวยๆตรงรุ่นเลยนะคะคันนี้ยางเป็นยางปี เดี๋ยวน้องอ้อนดูยางเป็นปียาง 19 นะคะให้มาก็ใช้ได้อีกยาวหรือว่าใครจะเปลี่ยนใหม่ตัวนี้สามารถได้เหมือนกันอยากได้แบบไหนบอกมาเลยน้องอ้อนจัดให้ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในนะคะมาดูด้านในกันเลยนะคะคันนี้อย่างที่น้องอ้อนบอกว่าภายในเนี่ยสวยกริบจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะผ้าทูโทนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมคะด้านในเนี่ยคือสวยๆเดิมๆกริบๆที่สำคัญเจ้าของเดิมคันนี้นะคะดูแลรักษาดีมากนะคะคันนี้บอกเลยว่าประวัติดีเช็คได้ทุกคันอยู่แล้วนะคะสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะคุณผู้ชมคะเรามาดูกันที่เบาะด้านหลังดีกว่านะคะด้านหน้าดูไปแล้วด้านหลังแน่นอนว่าสวยไม่แพ้ด้านหน้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะน้องอ้อนภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าคันนี้เขาน่ารักและให้ความสปอร์ตไปในตัวคุณผู้ชมคะ ใครที่กำลังเพิ่งแบบว่าทำงานเริ่มทำงานก็สามารถผ่อนได้ง่ายๆ สบายๆนะคะ เริ่มทำงานมาได้สัก 6 เดือน พี่อยากได้รถสักคันไว้ใช้งานโทรหาน้องอ้อนมาเลยนะคะ คันนี้ค่างวดเบามากสบายกระเป๋าจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้ถ้าเป็น Mazda 2 คุณผู้ชมคะปุ่มเปิดของเขาจะอยู่ที่ด้านหลังแบบนี้นะคะ บางคนงงว่าเอ๊ะเปิดตรงไหนดีพี่เปิดไม่ออกนี่เลยนะคะ ปุ่มกดตรงนี้แล้วก็เปิดมาได้เลยนะคะ อย่างที่บอกว่า คันนี้เขาเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เป็นเก๋งที่ ใช้งานได้หลากหลายนะคะ ขนของก็ได้และที่สำคัญคันนี้เพิ่มพื้นที่การใช้งานในการพับเบาะได้อีกด้วยนะคะ กว้างไม่พอนะคะ ยังเพิ่มพื้นที่ใช้งานได้อีกนะคะ ตัวนี้ล้ออะไหล่ต่างๆ มีให้ครบเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่แพ้ด้านหน้ากันเลยทีเดียว คันนี้เป็นรถสวยๆเดิมๆนะคะ นี่เลยนะคะ ความเดิมความสวยเนี่ยน็อตก็เดิมๆนะคะ คันนี้สวยเดิมจริงๆ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์แล้วก็ด้านหน้าดีกว่านะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนิดนึง เป็นเกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชมคะรถเก๋งเกียร์ธรรมดาเนี่ยถือว่าหายากในท้องตลาดนะคะ ปกติเราจะเจอแต่เกียร์ออโต้แต่คันนี้ได้เกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 116,741 กิโลเมตรนะคะ เป็นบางคนอาจจะเอ้ยไม่แสนนะ บางคนตกใจคุณผู้ชมขาแบบเฉลี่ยออกมาแล้วอะคันนี้วิ่งปีละ 9,000 โล ตกใจไหมคะ วิ่งปีละ 9,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ น้อยมากแล้วก็ที่สำคัญอ่ะภายในรักษาดีมากคุณผู้ชมขานะคะ อยากบอกเลยว่าใครที่มองหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ภายในก็ใช้งานได้ สะดวกสบายนะคะสำหรับแอร์ยังคงเป็นแบบ manual นะคะ สามารถหมุนปรับได้เลยนะคะ ในส่วนของตัว Mazda 2 นะคุณผู้ชมขา ก็ด้านหน้าของเขานะคะ คอนโซลกลางตรงนี้ก็จะออกแบบมาให้โดยประมาณนี้วิทยุก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ฟังเพลงเครื่องเสียงแน่น ๆ ดัง ๆ บอกเลยว่า สวยมากตอบโจทย์คันนี้ใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาไม่เกิน 200,000 บาทเนี่ยคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องอ้อนพาไปดูด้านหน้าดีกว่านะคะ สำหรับห้องเครื่องด้านหน้าของเขาคันนี้คุณผู้ชมคะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 หรือว่าเครื่อง 1,500 นั่นเองนะคะ ดีมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะได้รถเก๋งคันเล็ก ๆ ที่โอ้โห ความแรงไม่ได้เล็กเลยนะคะ ได้เครื่อง 1,500 มาเลยนะ วิ่งสะดวกสบายชิวๆกันเลยนะคะ วิ่งในเมืองก็ดีนอกเมืองก็ดีใช้งานได้สะดวกสบายตอบโจทย์ทั้ง2อย่างเลยนะคะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมคะเป็นรถสวยๆเดิมๆมาให้เลยนะคะ อย่างที่น้องอ้อนบอกนะคุณผู้ชมคะดูได้เลยว่าแก้มข้างคันหน้าเนี่ยสวยกริบจริงๆนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมคะโปรโมชั่นวันนี้ดีมากอย่างที่น้องอ้อนแจ้งไว้นะคะ ราคาดีมากถูกสุดๆเลยคันนี้คุณผู้ชมขาอย่างที่สำคัญถูกไม่พอนะคะ คันนี้ผ่อนสบายกระเป๋าด้วยคุณผู้ชมขานะคะอ่ะเราก็พูดในส่วนของรีวิวตัวรถกันมานะคะ นานแล้วเดี๋ยวน้องอ้อนมาฝากเบอร์ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะอ่ะตากล้องจ๋ามาเลยค่ะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมขานะคะ Mazda 2 1.5 Sport Group นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2011 ได้สีขาวสวยๆนะคะ เรียกที่สำคัญนะคุณผู้ชม สวยมากภายในสวยกริบนะคะ ถ้าเป็นรถ มือหนึ่งนะ ป้ายแดงนะคะ คันนี้อยู่ที่ 545,000 บาทเลยนะคุณผู้ชมคะ วันนี้จะดีกว่าไหมที่เราได้รถเก๋งนะคะ สมรรถนะดีนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆกระเป๋านะคะ ประหยัดไปได้ถึงเกือบ 400,000 เลยคุณผู้ชมคะประหยัดไปได้เยอะมากๆนะคะ และที่สำคัญค่างวดถูกมากเริ่มต้นที่ 3,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมคะใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาน้องอ้อนได้เลย 061-541-5387 นะคะ เน้นย้ำราคาอีกรอบหนึ่งกลัวลืมนะคะ 179,000 บาทนะคะ 179,000 บาท ราคานี้ราคาเดียวโทรหาน้องอ้อนมาเลยค่ะ วันนี้น้องอ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ